บริษัทหมูปิ้งนมสดป้าต้อยโฟรเซ่นจำกัด เราคือโรงงานผู้ผลิตและจำหน่ายหมูปิ้งนมสด หมูปิ้งโบราณ หมูปิ้งสูตรดั้งเดิม ไก่ย่างแดงโบราณ ไก่ย่างเหลืองพริกไทยดำ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ภายใต้แบรนด์หมูปิ้งนมสดป้าต้อย หมูปิ้งนมสดป้าต้อยมีกระบวนการการผลิตใหม่สดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานระดับสากล ทั้งอย. GHP และ HACCP ผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ออกจากโรงงานได้มาตรฐานและรสชาติที่อร่อย หมูปิ้งของโรงงานมี 2 ขนาดคือ 1. ขนาดไม้เล็กราคาขาย 5 บาท บรรจุแพ็คละ 110 ไม้ 2. ขนาดไม้ใหญ่ราคาขาย 10 บาท บรรจุแพ็คละ 55 ไม้ โรงงานมีกำลังการผลิตถึง 300,000 ไม้ต่อวัน จำหน่ายปลีก ส่งรองรับความต้องการของลูกค้าได้ทั้งในและต่างประเทศ เพียงแอดไลน์เข้ามาสั่งสินค้าล่วงหน้า 1 วัน โรงงานจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน สำหรับลูกค้าที่ต้องการจำนวนเยอะ 50 100 200 ไปจนถึง 1,000 แพ็คขึ้นไป สามารถโทรมาคุยรายละเอียดราคาส่งพิเศษได้ ปัจจุบันลูกค้าของโรงงานมีทั้งพ่อค้า แม่ค้าทั่วไป ตัวแทนจำหน่าย ห้องเย็นทั่วประเทศ ลูกค้าสั่งผลิต OEM และ Modern Trade ห้างสรรพสินค้า ช่องทางการสั่งซื้อสามารถแอดไลน์หมูปิ้งป้าต้อย หรือโทร 0881696152 ติดตามสินค้าและโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ www.หมูปิ้งป้าต้อย-interfood.com หรือกดติดตามที่ Facebook หมูปิ้งนมสดป้าต้อย